ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็ผมไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอีกต่อไปนะครับ โชคดีมากๆเลยที่วันนี้เนี่ยมีพี่ก้องมานั่งไลฟ์คู่กับผมด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ใช่ว่าแบบพี่ก้องว่างนะ จริงๆไม่ว่างนะครับ แต่ว่า พี่ก้องเนี่ยคือส่วนสำคัญมากๆที่ ทำให้ตัวโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ เรามองว่าตัวโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยจะทำให้พี่ๆเนี่ยสามารถมี ธุรกิจ มีกิจการ มีรายได้นะครับ ที่มั่นคงแล้วก็ยืดยาวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะมาเล่าคนเดียวไม่ได้นะฮะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไอเดียความคิดตรงนี้เนี่ยมาจาก ส่วนผสมก็เรียกว่ามาจากสองท่านหลักๆ ก็คือพี่ก้องกับพี่โจ้นะครับ ซึ่งทางพี่ก้องเนี่ย ได้ปูพื้นได้ ปูพื้นฐานมาให้ทางพวกเราเนี่ยได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับพี่ครับก็เลยวันนี้อยากจะให้พี่ก้องด้วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ตัวโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงฮะ
ครับ โอ้ขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีนะฮะ พี่น้องอินดีทุกท่านนะฮะ ที่อยู่ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศทุกๆจังหวัดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามากันอย่างล้นหลามแบบวันนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ แล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆ เรียกได้ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อคืนเพิ่งออกจากอินดีมตอนตีสองฮะ เป็นอย่างนี้มาประมาณ หลายอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นที่สุดที่ทำมาสำหรับอินดีมนะฮะ โปรเจกต์นี้นะฮะ ตั้งใจฟังดีๆ เรามีชื่อว่า แอล พี เอฟ นะครับ แอล พี เอฟ คืออะไร F นี่หมายถึง Future ครับ เรากำลังจะทำสิ่งที่อยู่ในอนาคต แต่เราจะมาทำกันวันนี้ และพวกเราจะมีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะ อันนี้คือ แพ็กเกจ แอล พี เอฟ นะครับ เรากำลังจะทำอะไร พี่น้องลองคิดดูนะครับ ปกติเรามี อินดีมกรุ๊ปของเราอยู่แล้ว ถ้านึกถึง อินดีมของเราที่เราทำกันมาทุกวันนี้นะฮะ เป็นเหมือนสวนละกันที่ในอนาคตจะค่อยๆเติบโต ก็ขอบคุณที่ร่วมกันมา สาม ปีนะครับ แต่เราอยากจะทำสิ่งที่มันเป็นอนาคตครับ พวกพวกเราเองแล้วก็อินดีมนะครับ ก็เลยจะตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งครับ ชื่อว่า อินดีม โฮลดิ้ง นะครับ ซึ่งบริษัทเนี้ย จะให้ทุกคนมาเป็นส่วนร่วมได้ แล้วบริษัทนี้มีหน้าที่ทำอะไร Indeem Holding เนี่ยก็จะเหมือนกับนายพรานแล้วกันที่ออกไปหาโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วยวัตถุประสงค์เดียวก็คือว่าเราจะทำให้อินดีมของเราเติบโตในหลายๆธุรกิจนะครับโดยให้ทุกๆคนสามารถมีส่วนร่วมได้และทุกคนพวกเราเองนะฮะซื้อแพ็คปกติเดี๋ยวคุณโอมเล่าให้ฟังแต่เราจะให้นะให้โดยความรู้สึกที่ดีนะให้จากใจให้เป็นหุ้นและเป็นใบหุ้นเลยนะฮะเข้ามาถือในบริษัท Indeem Holding และ Indeem Holding เนี่ยเข้ามาถืออยู่ในบริษัทของ Indeem Group เพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้เติบโตไปพร้อมกันเป็นส่วนร่วมด้วยกันในอนาคตใหม่ๆแต่ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าเราจะเติบโตไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสที่นอกเหนือจาก Indeem ที่เป็นธุรกิจออนไลน์ของพวกเราเนี่ยนะฮะ Indeem Holding ของเราเนี่ยจะไปโฟกัสที่อีกห้าธุรกิจที่คิดว่าน่าสนใจมากๆแล้วจะไปใช้คำว่าไปเติบโตนะฮะหนึ่งก็คือว่าจะมาลงทุนในบริษัท Indeem ซึ่ง Indeem ในอนาคตของเราเนี่ยเราก็จะให้เป็นแพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้นเรากำลังจะทำถูกดีซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นแล้วและถูกดีเนี่ยก็จะมี point ของ Indeem Point ที่อยู่ในถูกดีทำให้พวกเราเนี่ยสามารถซื้อของแลกของและสามารถที่จะไปซื้อหุ้นที่ร่วมกับ partner ของเราที่อยู่ในตลาดต่างประเทศได้เพราะอันเนี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สมบูรณ์แบบในอนาคต ส่วนที่สองนะฮะถ้าใครติดตามข่าวหรือมีโอกาสได้ดูรายการของผมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือเงินนะฮะสกุลเงินที่เป็นดิจิตอลนะฮะโดยเฉพาะ บิตคอยน์นะฮะที่ซื้อกับ Bitkub ผมมีโอกาสได้คุยกับทาง Bitkub ค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะฮะเราเองนะฮะ อินดีม อินดีมโฮลดิ้งเนี่ยก็อยากที่จะเข้าไปเติบโตพร้อมกับคริปโตเคอเรนซีทุกๆสกุลโดยเฉพาะสกุลที่เรียกว่า Bitcoin นะอันนี้คือสิ่งที่เป็นอนาคตเพราะอะไรที่เป็น future เนี่ยอินดีมจะเข้าไปนะฮะนี่คือภารกิจของพวกเราต่อไปในอนาคตนะฮะหมวดที่สามนะครับถ้าตอนนี้ทุกคนคงได้ยินคำว่า Meditech Meditech ก็คือ Medical บวก Technology ก็คือการแพทย์สมัยใหม่ที่เกิดขึ้นเพราะในอนาคตเนี่ยโควิดทำให้เรารู้ว่าการไปโรงพยาบาลบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่เมฆแล้วก็บริษัทอัญญาก็คือว่าเขานำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการกรนเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะตรวจ sleep test เนี่ยไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลสามารถมาตรวจที่โรงแรมห้าดาวได้ตรวจที่โรงแรมห้าดาวได้ดีกว่ายังไงใช้เงินเท่ากันแต่ได้พักผ่อนแล้วก็มีการที่คุณหมอมาดูแลอย่างเต็มที่อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะที่เราจะมีโอกาสไปค้นหาโอกาสใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะหมวดที่สี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับหรือ Aging Society นั่นหมายความว่าเป็นที่รู้กันว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นสังคมที่มีคนอายุเยอะมากกว่าคน ที่อยู่ในวัยทำงาน แต่คำถามก็คือว่าตอนเนี้ยคนอายุเยอะขึ้น แต่เป็นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เยอะขึ้น นั่นหมายความว่าธุรกิจและบริการหรือ service ต่างๆ ที่จะไปตอบสนองคนมีตังค์อย่างพวกเราอินดีมในอนาคตนะที่อาจจะเติบโตไปอายุเยอะขึ้น แต่ว่าอยากจะมีสินค้าและบริการที่เกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุ นี่ก็คือสิ่งที่อินดีมโฮลดิ้งของเราจะเข้าไปนะฮะ อีกอันหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ healthcare skin care อย่างนี้แหละครับ แต่ในอนาคตเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของมันคงมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะที่สามารถทำให้เราสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเสริมอาหารที่ดีขึ้น มีกาแฟที่ดีขึ้น อันนี้คือความตั้งใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญนี้นะฮะโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า แอล พี เอฟ L Premium Future นะครับสำคัญที่สุดคือเราอยากจะเดินทางและเติบโตไปด้วยกันฮะพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องอินดีทุกๆคนฮะครั้งนี้คือซื้อแพ็คปกติ ฮะราคาหนึ่ง
ครับ
ได้ทุกอย่างนะคุณโอจะเล่าให้ฟังแต่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้
ครับผม ให้
ให้จากใจ
เราให้เราให้ความเป็น partner กับสมาชิกจากใจ
ครับ ฮะ
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้ฟังแต่ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ผมมีคำถามนิดนึงครับพี่
ครับ
ก็อย่างตัว holding ของเราเนี่ยที่จะไปลงในธุรกิจลงทุนในธุรกิจแห่งอนาคตเนี่ยนะครับทั้งห้าธุรกิจหรืออาจจะมากกว่าห้าธุรกิจนะครับพี่ไอตัวธุรกิจสุดท้ายเนี่ย healthcare and skin care เนี่ยที่จะมีสารสกัดใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเราเป็นไปได้ไหมครับพี่ที่ที่เราจะเอาสารสกัดตัวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เข้ามาร่วมด้วยกับเรา
อ๋อ ก็เป็นสิ่งที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ใช้เวลาศึกษาเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ตื่นเต้นมากไปเลยลืมพูดว่าจริงๆแล้วคือธุรกิจที่เราอยากที่จะไปเติบโตและอยากที่จะไปค้นหาแล้วก็ลองดูก็คือธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงแล้วก็กัญชานะฮะเพราะตอนนี้คือบางส่วนของกัญชงและกัญชาเนี่ยทางกฎหมายได้ปลดล็อกแล้วและจริงๆแล้วมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเราสามารถปลูกมันได้ดีและรอกฎหมายบางอย่างอยู่นะในเสริมอาหารในกาแฟหรือใดๆก็แล้วแต่ก็จะอาจจะมีส่วนผสมของ
ครับผม
ซี บี ดี และกัญชงกัญชาได้เรากำลังเดินทางนะเพื่อไปดูทั้งแหล่งปลูก สารสกัดแหล่งสกัดโรงงานสกัดเพื่อว่าอะไรที่เป็นโอกาสนะฮะอินดีมโฮลดิ้งของเราจะเข้าไปค้นหาโอกาสนี้มาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะฮะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่า อินดีมของเราอ่ะมันก็เติบโตของมันไปเรื่อยๆเป็นแพลตฟอร์มของพวกเราที่เราสามารถที่จะทำธุรกิจของเราได้ แต่อนาคตแต่อนาคตของเราเนี่ยแต่อนาคตของเราเนี่ยเราจะเป็นเหมือน อินดีมโฮลดิ้งที่จะไปค้นหาโอกาสใหม่ๆที่เป็น
ครับ
future ของพวกเรานะครับ
ครับก็เหมือนเหมือนเหมือนตัวสมาชิกเนี่ยนะครับในสมาชิกของพวกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเป็น partner ของของอินดีมของของของทางพี่ก้องเนี่ยในบริษัทอินดีมด้วยแล้วก็ในบริษัท holding ด้วยถูกไหมครับหมายถึงว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่พี่ก้องกับ connection ของพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่ออกไปทำธุรกิจในอนาคตเนี่ยสมาชิกก็มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์ด้วยถูกไหมครับพี่
ใช้คำว่า เราเป็นนายพรานของอินดีมของอินดีมโฮลดิ้งแล้วกัน
อืม
อะไรที่เป็นแสวงหาโอกาสเนี่ยเราก็โอกาสใหม่ๆที่เป็น future เนี่ยเราจะไปค้นหาด้วยกันพอเราไปค้นหาด้วยกันเรามาเติบโตด้วยกันเพราะทุกคนถือใบหุ้น
ครับผม อืม
อยู่ทุกๆคนฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้
ครับผม
ฮะ
เราให้ไป แบบเหมือนเป็นให้ไปเลยนะฮะให้ไปเลยทีนี้เนี่ยในเรื่องของรายละเอียดนะครับที่ เราจะทำอย่างไรนะฮะที่จะได้ที่จะมีมีมีแพ็คใหม่ๆตรงนี้เขาเรียกว่าตัว แอล พี เอฟ นะครับของเป็นแพ็คใหม่นะฮะของบริษัท Indeem Group ของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าอย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยตอนนี้เรามีตัว แอล พี หรือ L Premium อยู่นะครับในราคาที่สุทธิแล้วเนี่ยปลายทางจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถูกไหมฮะจะมีค่าแนะนำอยู่ สามพัน บาทนะครับแล้วก็แผนตามแผนการตลาดก็ตามนั้นไป นะครับอย่างที่เคยได้แจ้งพี่ๆไว้ในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะฮะถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่ๆสงสัยติดต่อผู้แนะนำได้เลยแต่ทีนี้เนี่ย วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของตัวของ แอล พี เอฟ หรือว่า L Premium Future นะฮะแพ็ค L Premium Future เนี่ยนะครับจะมีมูลค่าทั้งหมด สามหมื่นเก้าพัน บาท สามหมื่นเก้าพัน บาทนี้ได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งสินค้าครับสินค้ามูลค่า สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือเป็นสินค้าบวกคอร์สอันนี้ก็แล้วแต่ทางทางบริษัทเดี๋ยวกำลังจะจัดแพ็คออกมานะฮะอาจจะเป็นสินค้าบวกคอร์สการเรียนรู้บางอย่างเพราะว่าเราเนี่ยมีกูรูออนไลน์เข้ามาทำประจำกับเราเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีคอร์สเหล่านี้เข้าไปเสริมเข้าไปแทรกให้เข้าไป เรียนสมัครเข้ามาแล้วแล้วเรียนฟรีไปตลอดปีตลอดไปอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างแรกที่คุ้มมากๆคือเรื่องของสินค้าอย่างที่สองแผนการตลาดได้ตามปกติครับแต่ค่าแนะนำค่าแนะนำเพิ่มจาก สามพัน ขึ้นมาเป็น สี่พัน บาท นะฮะค่าแนะนำนะครับจาก สามพัน เป็น สี่พัน บาทนะครับอย่างที่สองครับจะได้ Indeem Point ฮะ Indeem Point เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะฮะ Indeem Point เอาไว้ในอนาคตนะครับอันใกล้นี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยตัวโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งของพี่โจนะครับที่ตัว Point ตัวนี้เนี่ยจะสามารถเอาไป แลกนะครับเดี๋ยวเอาไปซื้อเป็นตัวหุ้นนะครับเพราะเรามี partner เข้ามาเชื่อมหลังบ้านกับเราเนี่ยนะฮะเราจะสามารถเข้าไปซื้อหุ้นต่างประเทศได้นะครับอาจจะเป็นหุ้นที่กำลังเติบโตอยู่ตอนนี้หรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีก็ได้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเป็นตัว Indeem Point เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการทำ transaction อะไรบางอย่างนะครับภายในของบริษัทภายในของบริษัทเท่านั้นนะฮะแล้ว Indeem Point จะได้อีก สามพัน point นะครับทีนี้สุดท้ายสำคัญมากๆเรามีของแถมให้นะเพราะอันนี้นี่ปกติก็คือตามแผนการตลาดปกติถูกไหมแต่เราแถมมีค่าแนะนำ สี่พัน มี Indeem Point สามพัน point เลยนะครับนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเราแถมนะฮะเราแถม หุ้นของบริษัท Holding ให้อีกคนละหนึ่งร้อยหุ้น นะครับหุ้นบริษัท อินดีม Holding แล้วแถมให้เลยนะครับไม่ต้องซื้อแถมให้เลยอีกหนึ่งร้อยหุ้นนอกเหนือจากนั้นนะครับในแผนการตลาดปกติเนี่ยเราก็จะ สามหมื่นเก้าพัน บาทตัว แอล พี เอฟ เนี่ยนะครับเราก็จะมีให้ ห้าพัน พี วี ปกติเลยนะครับแล้วก็ตามแผนตามแผนการตลาดก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งอ่อนก็จะได้ใครได้ใครเอาตัวแพ็คนี้ไปลงฝั่งอ่อนก็จะได้ตัวของอ่าไซเคิลไปนี่ประมาณ สี่พัน บาทนะอีก สี่พัน บาทไม่ใช่ประมาณนะครับอีก สี่พัน บาทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแพ็คนี้ผมมองว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมากๆนะฮะได้ทั้งอนาคตนะครับได้ทั้งรายได้ปัจจุบันรายได้ทั้งอนาคตแล้วก็เป็นมีมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงผมเองนะฮะแล้วก็ตัวของแนนนี่ด้วยนะครับรวมถึงเป็น partner กับธุรกิจอื่นๆนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น partner กับ connection ของพี่ก้องพี่โจ้พี่ตรงด้วยนะครับรวมถึงมีโอกาสเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับที่มีอนาคตเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนในอนาคตเราก็ตั้งเป้าที่เราจะเดินหน้าเข้าไปที่ เต็มที่เลยนะครับให้ธุรกิจมันเติบโตแล้วก็สามารถที่จะวางแผนที่จะเติบโตไปไปในอนาคตแบบเต็มที่มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือรายละเอียดนะครับของของตัวแพ็ค แอล พี เอฟ นะครับใครก็ตามนะครับที่สนใจนะครับผมก็อยากที่จะให้ พี่ๆนะครับจับจองไว้ก่อนเนื่องจากตอนนี้ตัว Indeem Holding เนี่ยด้วยห้าธุรกิจของพี่ก้องได้คุยกับ partner ครบหมดแล้วนะแล้วก็ได้มีโอกาสเริ่มต้นไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะปันเขาเรียกว่าอะไรปันหุ้นส่วนหนึ่งนะครับ เอามาแจกให้กับพี่ๆนะครับโดยกำหนดเป็นแค่เฉพาะจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็เลยเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากจะเข้ามา เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับพี่ก้องพี่โจพี่ตรงแล้วก็ผมนะครับโดยเป็นผ่านตัวของ แอล พี เอฟ เนี่ยนะครับในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเปิดให้จองแพ็คนี้ก่อนนะครับโดยที่สามารถเราจะมี เอส เค ยู ขึ้นมาให้พี่ๆจองในระบบได้เลยเนี่ยจอง สี่พัน บาทนะครับค่าการจอง สี่พัน บาทนะครับแพ็คเนี่ยมันมูลค่า สามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมก็จอง สี่พัน บาทแล้วก็พี่ๆไปค่อยไปจ่ายนะครับสะดวกจ่ายเมื่อไหร่ค่อยจ่ายใน สามหมื่นห้าพัน ที่หลังนะครับ สามหมื่นห้าพัน ที่หลังก็คือว่าจ่ายเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนก็ได้จนถึงสุดท้ายเลยคือสามสิบเอ็ดพฤษภาจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ครับตามตัวเองสะดวกแต่ถ้าจ่ายช้าหมายถึงตัวเราก็จะมีจุดขึ้นมาเป็นจุดหนึ่งถูกไหมเพราะตอนเนี้ยมันก็ เขาเรียกว่าประจวบเหมาะกับที่อินดีมบอกว่าหนึ่งคนหนึ่งบัตรประชาชนเนี่ยอาจจะได้มากกว่าหนึ่งจุดแต่เราไม่ใช่การระดมทุนเราไม่ใช่แต่ เพิ่มจุดตามความสามารถตามตามความปรารถนาของแต่ละคนแล้วกันนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราเปิดขึ้นมาด้วยชื่อเราเราจะได้หุ้นในชื่อของเราเนี่ยที่บริษัทแจกให้แถมให้เนี่ยหนึ่งร้อยหุ้นเนี่ยนะครับเป็นชื่อของเรานะครับเป็นเป็นจุดของเราในชื่อของเราเพราะนั้นแล้วเนี่ยเปิดการจองครับก็คือ ตั้งแต่วินาทีนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมจอง สี่พัน บาท เพื่อจะรับ หนึ่งร้อย หุ้นนะครับภายใน สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ไปจ่ายส่วนที่เหลือเนี่ยภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดให้จองตอนนี้ก่อนเลยนะครับแล้วไปจ่ายอีกทีทีหลังได้แต่จอง สี่พัน บาทก่อนนะครับภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเหนือสิ่งอื่นใด วันนี้เนี่ยเนื่องจากพี่ก้องมาไลฟ์กับผมด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะครับพี่ก้องก็บอกว่าเฮ้ยไหนๆพี่มาแล้วโอมพี่อยากจะให้คนที่จองภายในเดือนมีนามีความพิเศษว่ะมีความพิเศษมากๆเลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับพี่ก้องก็เลยขออนุญาตเพิ่มหุ้นด้วยความเสน่หาแจกไปเลยแจกเต็มที่ไปเลยก็คือใครก็ตามที่จองวันนี้วินาทีนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมเที่ยงคืนแล้วไปจ่ายส่วนต่างที่เหลือที่เมื่อไหร่ก็ได้แต่ให้จ่ายให้ครบภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยจากปกติแล้วหนึ่งร้อยหุ้นพี่ก้องให้เบิ้ลเป็นคนละสองร้อยหุ้นครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าวันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาอันนี้คือเราได้หุ้นมากสุดและคุ้มที่สุดแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่มีคำถามนะฮะให้ถามมาได้ทางแอดมินแต่แอดมินเนี่ยน้องๆก็ได้รับข้อมูลพร้อมกับพี่ๆนี่แหละตอนนี้เพราะนั้นแล้วเนี่ยอาจน้องๆอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะน้องๆจะต้อง ประมวลผลกับทางของ ผู้บริหารแล้วก็ทางทางทีม manager ของของอินดีมด้วยนะฮะอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับงั้นใครมีคำถามให้ถามมาทาง ไลน์ แอดได้เลย ไลน์ แอดห้องใหญ่นะฮะ confirm ยอดน้องไม่ตอบนะครับน้องตอบไม่ได้นะฮะหรือห้องอื่นๆนะครับให้ถามมาที่ห้องใหญ่เท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้สุดท้ายผมอยากจะให้พี่ก้องช่วยคุยอะไรกับสมาชิกนิดนึงครับเกี่ยวกับแพ็คนี้ครับ
ก็ แอล พี เอฟ นะฮะ ตัวมันก็บอกแล้วนี่คือ future นี่คืออนาคต ก็จริงๆแล้วอ่ะแพ็กเกจนี้หรือว่าโปรเจกต์เนี้ยทำขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเราอยากจะเติบโตไปด้วยกัน อยากจะมีส่วนร่วมด้วยกันอยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยากให้อินดีมเนี่ย ชื่อของเขาก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของโอกาสที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆให้กับทุกคน แล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งเนี้ยมันจะมาเติมเต็มบริษัทของเรา มันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตอนเนี้ยอะไรที่เป็นใหม่ๆอะไรที่เป็นอนาคตเนี่ยพวกเราจะไปค้นหาให้กับสมาชิกที่นอกเหนือจากอินดีมที่เราทำกันปกติทุกๆวันครับ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณโปรเจกต์ดีๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โจ้ด้วยนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาด้วยนะฮะผมสรุปสุดท้ายย้ำอีกทีนึงนะครับตัว
ขอบคุณนะครับ
แอล พี เอฟ นะฮะ L Premium Future นะครับราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้าง ห้าพัน พี วี ตามแผนการตลาดปกตินะครับค่าแนะนำนะครับจาก สามพัน เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่พัน บาทนะครับตัว Indeem Point ที่จะเอาไปเอาไปแลกนะครับเอาไปซื้อขายหุ้นนะครับในต่างประเทศนะครับในทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตจะมีอย่างอย่างอื่นอีกมากมายให้ซื้อขายกันนะครับเรียกว่าเป็น Wealth Management อีกแบบหนึ่งของเราเลยนะฮะอันนี้จะได้ สามพัน Point ที่สำคัญที่สุดคือพี่ก้องครับแจกหุ้นนะครับแถมหุ้นของบริษัท Indeem Holding นะครับที่ Indeem Holding เนี่ยถือหุ้นอยู่ในบริษัท Indeem ด้วยแล้วก็จะออกไปทำธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจ ทั่วไปจะเป็นธุรกิจแห่งอนาคตเนี่ยอีกห้าธุรกิจนะครับแล้วเนี่ยแจกหุ้นอันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหุ้นแต่ใครก็ตามที่จองนะครับวันนี้เราเปิดให้จอง ตัว แอล พี เอฟ ล่วงหน้าไว้นะครับก็คือจองด้วยเงิน สี่พัน บาทนะครับแล้วไปจ่ายอีก สามหมื่นห้าพัน เนี่ยภายในเมื่อไหร่ก็ได้แต่สิ้นสุดสุดท้ายต้องจ่ายให้ครบเนี่ยภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะมันก็จะได้ทั้งหมดไปสองร้อยหุ้นจากปกติหนึ่งร้อยหุ้นนะครับใครก็ตามจองภายในสามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยจะได้เพิ่มไปเป็นสองร้อยหุ้นพี่ก้องจัดอัดโปรโมชั่นให้เต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลุยกันให้เต็มที่นะฮะใครมีคำถามแจ้งไปทางน้องแอดมินได้เลยนะครับแต่น้องอาจจะช้านิดนึงว่าน้องรู้พร้อมพี่ๆเพราะว่าผมเพิ่งคิดออกกันตอนตีสองเมื่อคืนนี้แล้วไลฟ์กันตอนนี้เลยเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับแต่ใครก็ตาม มีคำถามก็อาจจะติดต่อถามไปทางพี่พี่ยศได้ส่วนหนึ่งเลยด้วยนะฮะพี่ยศช่วยตอบผมด้วยนะฮะเพราะว่าพี่ยศเมื่อคืนก็คุยกับเราจนถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเหมือนกันนะฮะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับลุยนะครับเข้ามาเป็นกิจเข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของพวกเราแบบจริงจังแบบจริงๆนะฮะแบบจริงๆเป็นๆมีใบหุ้นให้เลยแบบนี้เนี่ยนะครับใครก็ตามสนใจลุยกันให้เต็มที่นะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอพี่กวงขอบพระคุณพี่ก้องด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโอมครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ